เก๋งเงินสดไม่ข้ามแสนมาครับเกียร์ออโต้นิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ขายตามสภาพ วันนี้แบ่งปันเอาเร็ว นะขี้เกียจเอาไปทำสีขี้เกียจเอาไปทำนั่นทำนี่ นะเป็นตัวเกียร์ออโต้ปุ่ม push start นะภายในเบาะซิ่ง วันนี้เอาไปราคาไม่ข้ามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ ให้ไว้ราคานี่ให้ไว้เก้าหมื่นเก้า ได้เกียร์ออโต้ได้เครื่องเสียงเล็กน้อย นะ ตามสภาพสีไม่ได้เก็บให้ฟิล์มไม่ได้ติดให้ นะใครหารถเก๋งไม่ข้ามแสน รีบให้ไวโทรให้เร็ว กิ้งกังให้ด่วน นะแอร์เย็นเจี๊ยบ ช่วงล่างดี เกียร์ไม่มีปัญหา สีก็มีริ้วรอยตามสภาพไฟเหลืองเล็กน้อย เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะหน้าเดิมคานเดิมรถไม่ชนไม่คว่ำ นะเอาไปขายเงินสดเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทงดเชื่อเบื่อทวง พี่น้อง เอฟ ซี รับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดวัยรุ่น